เราจะเริ่มทำงานแล้วนะคะ สวัสดีนาปัง น้องเก็บฟาง น้องอัดฟางนะคะ นาปัง 67 เริ่มแล้วนะคะ จากที่ไม่มีอะไร ก้อนแรกก็จะไม่แน่นเท่าไหร่ค่ะ จะออกมาแล้วนะคะ เช็คก้อนแรกค่ะ แกะก้อนแรกมันบ่แน่นปานใด
แน่นโพดบ่
อ๋อ แน่นอยู่บ่ โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย น้ำจ๋า ดากโล มันบ่มัดเหรอ มันบ่มัด อะไรเนี่ย บ่เป็นหยังพะนะ อิหยังวะ เชือกบ่มัดอะ ก็คือเก่า บ่มัดคือเก่า